เจ้าแม่กวนอิมทำโรงพยาบาลทำนู่นทำนี่ทำนั่นเออบอกว่า อ่ะถ้าถ้านั่นก็ มีใครมีกำลังก็มาช่วยกันทำโรงพยาบาล
อืมอืม
เราผมผมก็ได้แค่ให้แค่ร่วมร่วมบริจาคแค่นั้นอ่ะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ
อืมอืมอืม
เราต้องสร้างอะไรนะกลุ่มเขาเรียกอะไรนะ
ไม่เราไม่แนะนำเราเป็นผู้รับเหมาเราเป็นสถาปนิกอะไรนะ
ไม่ไม่ไม่ตอนตอนตอนนั้นผมทำงานบริษัท
เขาเรียกอะไรนะ
ทำงานบริษัท
ผมมิตซูบิชิอยู่
ซุปเปอร์อะไรนะ
อ๋อ
อ่าแล้วทีนี้เราก็แค่ว่าโอเคเราก็ได้แค่ว่าเป็นเป็น
ทั้งหมู่คณะเรายังไม่มีคณะ
เป็นตัวถ่ายทอดว่าเออที่นี่เขากำลังกำกำลังจะทำโรงพยาบาลนะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะประมาณนั้นก็คือ
อืม อืม อืมอืม
สร้างชมรม
อาจจะมีคน
อืม
เอาคำพูดผมไปไปบริจาคด้วยหรือเปล่าเราก็ไม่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 ทราบเพราะว่าเราแค่เป็นแค่สื่อ
อืม อืมอืมอืม อืมอืม
สื่อว่าเออเฮ้ยไปตรงนี้นะ
อืม
กลับไปอีกทีโรงพยาบาลมาละ
อืม
เจ้าแม่กวนอิมเสร็จละ
อืม
คือผมหายไปหลายปีมาก
อืม
คือครั้งแรกนี่เห็นปุ๊บมานี่กวักมือแล้ว
อืม
จับแขนผมเดินรอบ
อืม
รอบเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วผมก็เพียงแค่ได้ไปบอกว่าโอเคผมผมก็คือบอกว่าที่นี่เขากำลังทำโรงพยาบาลไปบอก
อืม
บอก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 
อืม
ก็เลยใครจะบริจาคร่วมบริจาคผมไม่รู้
อืม
เมื่อเมื่อก่อนเนี่ยเอาง่ายๆเลยผมชอบไปวัดวัดป่างิ้วเนี่ย
อืม
ผมเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์
อืมทันใจ
หลวงพ่อทันใจ
อ่าเออ
อ่าหลวงพ่อทันใจนะ อ่าพระครูวิเชียรอ่ะนะ
อ่าใช่ใช่ใช่เออ
อ่า
ทีนี้ท่านไปอยู่ไหนอ่ะ
ผมเป็นลูกศิษย์เลยตอนนี้ไปอยู่วัดที่ลำพูน
ลำพูนใช่ใช่ใช่
วัดดอยห่างที่ลำพูนผมเป็นลูกศิษย์เลย
เออเออ อืม
มาเจอเนี่ยโยมเอเป็นเจ้าประธานกฐินให้หน่อยได้ไหมอย่างนี้เอาอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวไว้ก่อนไว้ก่อนผมก็จะปฏิเสธตลอด
อืม
ปฏิเสธตลอด
อืม
ผมเคยเจอซองกฐินปีนั้นนะสี่ร้อยกว่าซอง
อืม
ผมบอกผมโทรไปว่าพระที่อุดรให้ผมมาสองร้อยแปดสิบซอง
อ่า
ผมว่าเลยนะอาจารย์ผมต้องเอาซองนี้ไปขอตังค์เขานะ
อ่า
ผมต้องไปขอตังค์เขานะอาจารย์ให้ผมมาแบบนี้มันมันมากไป
อ่า
มันมากไปกำแพงเพชรให้มาแปดสิบซอง
อืม
สุโขทัยมาอีกห้าสิบซอง
อืม
ปีนั้นผมได้สี่ร้อยกว่าซอง
อืม
คือเมื่อก่อนผมจะเข้าวัด
อืม
แล้วพอเยอะมากเกินไปผมมันมันมันมากเกินไปที่สำหรับเราเพราะผมไปทีนึงเนี่ยเงินเข้าวัดทีนึงก็มีตั้งแต่สองหมื่นถึงห้าหมื่น
อืม
เพราะเราเราพักพวกเราเยอะ
ใช่ใช่ใช่
เราไปขอเขาแต่พักหลังผมไม่ไม่เข้าวัดเลยพอซองเยอะปุ๊บผมไม่เข้าวัด
กลัวสองพระป่าเลย
โอ้ผมเห็นแล้วผมกลัวเลยอ่ะ
อย่างกับ อย่างกับอะไรนะก็ว่าผีป่าช้าไม่กลัวอะไรหรอกไปเอาซองพระป่าให้ป๊บผีรีบหนีเลยว่ะ
เออผมผมเลยเลยเลยห่างห่างหายจากวัดเลยทีเนี้ย
อืม
ห่างหายจากวัดเลยไม่ไม่เข้าวัดเป็นสิบปีอ่ะ
โอ้โหเพราะว่าซองพระป่าเนี่ย
โอ้เห็นเห็นแล้วกลัวเลยอาจารย์เอ้าอาจารย์ว่าผมไปขอตังค์เขานะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะคือด้วยด้วยคนที่ให้ตังค์เราเนี่ยคือเขาเขาศรัทธาเราเขาถึงให้
ใช่ ใช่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 ถูกละถูกละมันมีชื่อตัวเชื่อมโยงใช่
อ่าแล้วทีนี้เราได้เยอะขนาดนั้นเราเอาตังค์ที่ไหนไปเออเอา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 ไปกล้าไปแจกใครอ่ะ
ใช่ใช่
ผมก็ใส่ซองละยี่สิบยี่สิบยี่สิบ
แสดงว่าเหมือนอาตมานะสโลแกนนี่อาตมาก็เคยใช้เหมือนกันบางทีเจอไปไหนพระปงพระป่าซองมันเยอะๆเขามาให้ห้าสิบแล้วก็ไม่รู้เอาใส่ชื่อกันนะชื่อพ่อชื่อแม่ใช่แล้วก็
เออเขียนเขียนชื่อเดินเดินใส่ยี่สิบยี่สิบส่งไปให้จบ
ยี่สิบยี่สิบแล้วก็เออก็ยกไปถวายท่านนะ นั่นแหละนั่นแหละมีมีเหมือนกันเคยเจอแบบนี้
มันมันเยอะเกินไงมันเยอะเกินจนแบบ
ใช่มันเยอะเกินเนี่ยเออ
เราตกใจว่าทำไมมันขนาดนั้นน่ะ
แต่นี่แหละเป็นเป็นวัฒนธรรมประเทศไทยเป็นอย่างนี้เขาว่าเหมือนกับอะไรนะโยนหินหลังทางว่าเอาให้ให้ให้ไปเถอะแต่มันจะได้กลับมาอย่างน้อยเนี่ยอย่างในในพระท่านก็คิดว่าขอมันซองละยี่สิบสักร้อยซองหมื่นซองมันก็ได้เยอะเหมือนกันนะท่านก็คิดไว้เลย
อืมอืม
โอเคนะอ่านี่แหละสรุปแล้วนะทุกสิ่งทุกอย่างต้องอัตตาหิอัตโนโถไม่ว่าเราจะรหัสไหนรหัสไหนรหัสเลขห้าก็มโนไปเลยรหัสเลขเก้าก็ฝันไปเลยรหัสเลขแปดก็วางแผนไปเลยนะรหัสเลขเจ็ดก็เรียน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 จนเราต้องเข้าใจสัจธรรมให้ ปึ้งให้บรรลุเลยอ่าเราก็จะจบเลขหกนะอ่าเลขหกก็เสียสละเสียสละแล้วก็เสียสละให้แล้วก็ให้ให้ให้อ่ามีอ่าลูกศิษย์รุ่นหนึ่งนะเราเปิดไปได้ตอนนี้กำลังดังในติ๊กตรง ติ๊กต็อก ดังในในในโซเชียลอ่าชื่อว่าครูเบนนะครูเบนที่บุรีรัมย์เป่ามหาระงับนะเนี่ยโอนตังค์ให้อาตมา สามพัน บาทอ่าไม่รู้ช่วงนี้แกฟังมาก แกว่าในแกมาเรียนเนี่ยแกไม่ค่อยได้อะไรแต่แกรหัสไหนรหัสเดียวกันกับเนี่ยพี่สาวสามสามหกนั่นแหละกับคุณหมวยรหัสสามสามหกแต่มาว่าเลขหกเนี่ยคุณต้องให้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 จนแบบว่าหมดเนื้อหมดตัวให้จนจะไม่มีอะไรให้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 ไปเถอะแล้วแกเห็นอาตมาอาตมาพาแกไปสวนยอมมั่งเป็นโน่นเป็นนี่แกมาอยู่ที่นี่สองเดือนอยู่กุฏิดินเนี่ยกับอาจารย์ไตเห็นไหมอาจารย์ไตเราได้ได้ข่าวไหมเดือนที่แล้วที่อะไรนะ เอากระทะมาวางหัวแล้วก็เคาะมีดมา โอ้โหปวดหัวไม่เกณฑ์หายอะไรเนี่ยเห็นข่าวไหมเห็นข่าวไหม
ไม่ได้ดู
เอาไปเปิดดูในยูทูบเนี่ยนั่นนั้นลูกศิษย์มาลูกศิษย์มาเป็นข่าวเยอะเลย
อาจารย์ไปที่เป็นแม่ชีเหรอ
ฮะ ปู่ไตอ่ะ
อาจารย์ อ๋อคนละคน
ปู่ไตนะอันนี้อันนี้ปู่ไตที่ดังแต่แฟนแกครูเบนเนี่ยอ่าแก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 ไม่เห็นอาตมาโอ้อาตมาไปทำนู่นทำนี่แกเลยลองลองดูแกตั้งจิตไว้โอ้ถ้าฉันมีเขาจะให้ให้แกซื้อของซื้อข้าวซื้ออะไรแจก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 เอานี่ปุ๊บโอ้โหไม่กี่ปีนะปีไม่กี่เดือนปุ๊บโอ้โหจากแกไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวซื้อรถเดี๋ยวซื้อบ้านเนี่ยตอนนี้กำลังจะทำคล้ายๆว่าเป็นรีสอร์ทเป็นโรงเรียนเป็นอะไรเนี่ยโอ้โหแล้วคนไข้มาหาหาที่แกเนี่ยเป่าอะไรเยอะมากแล้วก็ถอดรหัสไปด้วย lucky number ไปด้วยโอ้ตอนเนี้ยเจอแกพบเนี่ยไม่ใช่ว่าร้อยสองร้อยตอนแรกๆเนี่ยอาตมายังตกใจเลยแกถอดรหัสแค่ละหนึ่งพัน โอ้กล้ายังไงอาตมากลัวเลยแกได้มาหนึ่งพันแค่แรกนะแกมาถวายอาตมาแล้วแกอยู่บนเขาแม่คำปองจานจานถวายอาจารย์เนี่ยโอ้โหดีใจมากเลยตื่นเต้นมากเลยถอดรหัสครั้งแรกได้หนึ่งพันถวายอาตมาโอ้อาตมาเลยว่าครูเบนนี่แบบแกอันแรกระดับแรกเนี่ยแกเป็นครูอนุบาลก่อนแล้วแกมีพรสวรรค์ที่ว่าแกเป็นคนแบบว่าพูดเก่งอยู่แล้วไงพอได้มาได้เคล็ดลับอย่างก็ไลฟ์สงไลฟ์สดเนี่ย ขี้องขี้อายไม่กล้าไลฟ์นะเอ่ออะไรอาจารย์ไตก็เหมือนกันก็ไม่กล้าเนี่ยแต่มานั่งเห็นอาตมาไลฟ์ทุกเช้ามานั่งคุยกันนะมาถามอาตมาแบบเหมือนกับคุยคุยคุยกันเอาไปมาเนี่ยตอนนี้ไลฟ์สดทำคลิปทำอะไรเก่งกว่าอาตมาอีกโอ้อาตมายอมเลยเราเปิดไปดูได้ใน YouTube อ่ะหรือว่าใน TikTok อ่ะดังมากนะเลยดังๆไปปุ๊บเนี่ยข่าวก็ไปหาละสสทรงโจสจไหนคุณเป่าหายคุณเอาหม้อครอบตีหายมาจากไหนแบบมีหลักการมีหลักฐานอะไรโอ้สุดท้ายเขาก็ไม่ตอบข่าวเขาก็หลบข่าวดีกว่าเพราะว่าถ้ามันไม่หลบข่าวนะมันจะดัง ดังยาวดังดังนานไม่ดับเออดังดังจะไม่ดับดังดังดังอาจจะเป็น <coughs> ในแง่ดังดังแล้วลบเออเป็นข่าวลบหลังแกไม่สัมภาษณ์ตอนนี้ก็พอมีข่าวปุ๊บแกก็หลบหนีไปญี่ปุ่นไปอยู่ญี่ปุ่นหลายเดือนเหมือนกันแล้วก็เพิ่งกลับมา กลับมาก็เนี่ยโอนตังมาให้ อันนี้แหละบางทีอะไรนะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันมันยังไม่ถึงเวลาอยากรีบสร้างเพราะมันถึงเวลาปุ๊บระเบิดปั้งเนี่ยคนเราก็เหมือนกันถึงเวลามันจะเอามันจะอะไรเอาไม่อยู่เลยถ้ามันจะระเบิดอ่ะนะใช่ไหมถึงเวลามันจะระเบิดมันจะเจอแบบว่าปฏิวัติเปลี่ยนแปลงดังมันจะดังปุ้งเลยอ่ะทุกสิ่งอย่างเนี่ยบางทีภาษิตจีนมีอีกคำหนึ่งว่า ฉวนเต้ามาโถจื้อหลันจือแปลว่านะเรือใหญ่เรืออะไรใหญ่ๆเนี่ยพอมันมันอะไรนะเทียบท่าปุ๊บเป็นไงบ้าง มันก็ต้องอะไรนะมันก็ต้องค่อยๆไม่ใช่ว่าจะ เข้าไปจอดปุ๊บปั๊บไปเลยมันได้ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปอ่าพอมาถึงเทียบท่าปุ๊บมันก็จะมีเชือกดึงเชือกอะไรอ่าอ่าอะไรให้มันอ่ามันก็จะต้องตรงๆอ่ะจะต้องถ้าจอดเบี้ยวๆปุ๊บอ้าวรถลงมาก็ตกตุ้มน้ำเลยอ่านี่แหละบางทีว่าขวัญเจ้ามาโถจื้อหลานจือทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องรอรอการรอเวลามันอ่ากว่ามันจะมาถึงอะไรมันต้องรอเราจะใจร้อนไม่ได้อ่าอย่างกับเหมือนกับอ่าคุณเฮงถามอาตมาอาตมาจากมีโรงพยาบาลมีโรงแรมมีมีอะไรไหมที่จริงเนี่ยพูดตรงๆแล้วอาตมาไปเห็นหลวงพ่อพบโชคนะท่านใช้อะไรนะ อ่าภัตตาคารพบโชคอะไรนะตลาพบโชคอะไรนะราคาแคร์พบโชคอะไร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 พบโชค อ่า นี่ไง <laughs> อุ้ยเรียกอะไร นี่หนัง
ลูกอันนี้ก็
อ่า
ตังเตาแก๊สหมด
ตับแก๊สหมดอ่ะเออนายเนี่ยกระเบิกเนี่ยตับแก๊สหมดว่ะ เบิกเบิกเท่าแก่นี่
น้ำมันก็หมดแล้ว
อ่าน้ำมัน
มันก็จะหมดแล้วโอ้โหนี่ไปเป็นไปเป็นเลขาพี่เงินแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ที่หนูบอกให้อาจารย์ ขอเข้ามานะคะ
อ่าได้
เพราะว่าหนูเคยไปเข้าคอร์ส ตอนนั้นอยู่บริษัทญี่ปุ่นเขาให้ไปอบรม เขาจะสอนว่า คอร์สหนึ่งหลายหมื่น
อ่า
เขาจะให้แบบว่าเราอยากได้อะไร
ใช่
สมมุติว่าเราอยากจะมีบ้านแบบนี้
อืม
ให้เราวาดภาพมโนเลย
ใช่
ให้บ้านแบบไหน
ถูก
เราไม่มีให้เราเอามาแปะเลย
อ่า
ว่าเราอยากได้บ้านแบบนี้นะ
ถูกถูก
เราอยากขับรถยี่ห้อนี้นะ
อ่า
และเราอ่ะคิดอยู่ตลอดเวลาเราจะต้องมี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 
นี่ไง เอ็น อาร์ พี เด็ก
เหมือนสร้างดึงพลังงานบวก
ถูกแล้ว
ว่า แล้วมันก็จะได้จริงๆ
ถูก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 
ที่หนูบอกอาจารย์ว่าที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์อยากทำตรงนี้ที่หนูหนูก็รู้จักเชียงใหม่ดีหนูมาอยู่ที่นี่นานแล้ว
อืม อืม
ก็พอจะแบบช่วยคิดว่าแต่หนูคิดว่าตรง
อืม
ตรงแถว โป่งกลุ่มอ่ะอาจารย์มันไม่ไกลตัวเมืองไม่ไกลสนามบินและตรงนั้นก็มีเขาด้วย
อืม อืม อืม
และต่อไปสนามบิน ใหม่อ่ะเขาจะสร้างอยู่ตรงแม่ออน
อืม อ่าใช่ใช่
ซึ่งมันจะใกล้ถ้าตอนนี้ถ้าอาจารย์แบบไปดูไว้
อ่า อืม
ที่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยมันยัง
ไร่ห้าแสน
มันยังไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
อ่า
สามารถซื้อได้
น้ำมันก็หมดใช่ไหมเออก็ซื้อมาเป็นถุงแล้วน่ะ
คืออะไรอย่างเงี้ย ส่วนพวกเรื่องออกโฉนดอ่ะหนู
ให้ไปหนึ่งพันนะ
อืม
ก็มีวิธีเพราะว่าหนูอ่ะทำงานกับพวกผู้ใหญ่มา
อืม
อาจารย์ก็ซื้อที่ที่แบบมันมีโฉนด
อืม
กับไม่มีโฉนด
อืม
แล้วสมมุติว่าแม่อาจารย์ซื้อที่มีโฉนดเอ้ยไม่มีโฉนดใช่ไหมตรงนี้มันไม่มีโฉนดใช่ไหม แต่พอพอซื้อไปสักระยะหนึ่งอ่ะเราก็บอกเอออันนี้มันมีแล้วอ่ะทำไมอันนี้มันไม่มีอ่ะ
อ่า
มันสามารถหาเหตุ
อืมอืม
ที่เหลือไปออกได้ไง
อืมอืมเข้าใจ
อ่า มันทำได้ไงแต่เราก็ไม่มีโฉนดมันจะซื้อได้ถูกไง
ไม่เป็นไรมันมันบางที บางทีมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเออ <coughs> เหมือนกัน
ไม่แต่ถ้าเกิดอาจารย์ตั้งเป้าว่าเออจะซื้อแถวนี้นะ
ใช่ อืมใช่ใช่
มันไม่แน่หรอกว่าอาจารย์อาจจะทำได้ซื้อได้
มัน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 อยู่ที่จิตทุกอย่างมโนหมดเลยเออเรายกตัวอย่างธรรมกายเห็นไหมธรรมกายนี่อาตมาปีสองห้าสองเก้านะธรรมกายมีที่ประมาณเอ่อสิบสิบยี่สิบกว่าไร่นิดเดียวตรงศาลาที่โบสถ์นั่นแหละหลังจากนั้นมา ร้อยไร่ ห้าร้อยไร่สุดท้ายเป็นพันไร่เห็นไหมเออก็เหมือนกันมันเขาก็ว่ามันคนเรามันต้องแบบว่าอะไรนะเห็นช้างขี้เราจะขี้ตามช้างไม่ได้หรือว่าเห็นนกขี้ขี้ตามนกเลยมันมันนี่แหละมันบางทีเขาว่ามันต้องค่อยเป็นค่อยไปอ่าบารมีเนี่ยมันบางคนเนี่ยมันมีของเก่ามาตั้งแต่อดีตชาติแล้วอ่าอย่างก็หลวงปู่ทองหลวง หลวงพ่อธรรมทโยหรือว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือว่าครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยบางทีถ้าท่านบารมีมันสร้างมามันมันเยอะละเนี่ยของเรานี่ก็เนี่ยไม่รู้เราเราเรายังไม่ได้ลึกละลึกชาติได้ว่าเราเมื่อก่อนเราเป็นใครมาจากไหนทำอะไรทำไมเอ่ออะไรนะ บางบางหลวงปู่หลวงพ่อเนี่ยท่านกระดิ่งนิ้วแป๊บเดียวอย่างกับหลวงพ่อทองเลยไหม แปดสิบล้านศาลาอะไรเนี่ยพระเจ้าตากหรือศาลาอะไรนะเห็นไหม
วัดนเรศวร
พระนเรศวรเท่าไหร่แปดสิบล้านปั๊บกุฏิท่าน ปั๊บไปได้ได้ได้เลยเห็นไหมก็ว่าเหมือนกับที่ว่ามันเหมือนกับปลูกเสกได้เลยอ่ะแต่บารมีตอนนั้นท่านท่านสร้างได้เนี่ยอายุเท่าไหร่ล่ะแปดสิบเก้าสิบแล้วแต่เราว่าถ้าจะมาถึงประมาณเจ็ดแปดสิบเก้าสิบเนี่ยมันจะเป็นไงล่ะโอ้โหมันก็
มันมันก็เยอะมันก็เยอะละ
ปลูกเสกได้ละ อ่าต้อง
ต้องออกต้องออกเหรียญแล้วอาจารย์
เออต้องออกเหรียญแล้วว่าต้องการนี่แหละบางทีคนเรามัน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 ต้องการเวลาเนี่ยคือว่ามันต้องดูว่าที่เราเราความใฝ่ฝันเนี่ยเราจะยังไงยังไงอ่า
คือคือพระพระถ้าเปรียบเทียบแล้วพระพระหนุ่มๆเนี่ยคือคนคนมองไม่ไม่เชื่อ
ไม่ไม่เชื่อ เอ๊ะเดี๋ยวเอาเงินให้ไปเดี๋ยวสึกไปทำไงเนี่ยอะไรเนี่ยขนาดอาตมามาสร้างเนี่ยบางคนอาตมาได้ไม่ได้บอกนะอย่างเมื่อกี้เราถามว่าเอ๊ะชื่ออาตมาพาสปอร์ตเป็นอะไรเพราะว่าอาตมาบวชเป็นสามเณรไทยใช่ไหมพอดีมาเป็นเณรไทยปุ๊บพระเนี่ยทำพาสปอร์ตมันต้องผ่านอ่าอบอะไรนะเจ้าคณะ
ยังไม่ขลังไม่ขลัง อ่าไม่ขลัง
เจ้าคณะตำบลอำเภอจังหวัด
ตำบลอำเภอจังหวัด เถรสมาคม
สำนักพุทธ
ว่าจะได้ได้ได้พาสปอร์ตเนี่ยรอเป็น ครึ่งปีบางทีก็ไม่ผ่านอีกอ่า
ใช่ใช่
สุดท้ายพอไปกันไต้หวันครบเนี่ยพาสปอร์ตห้าปีครบละประมาณอายุสิบสี่ ห้า สิบแปด สิบเก้าเอาพาสปอร์ตอะไรนะจะยื่นพาสปอร์ตเอายิ่งเป็นพระเนี่ยอายุไม่ครบห้าพรรษาห้ามออกจากวัดห้ามนะโอ้มันไปไม่ได้สุดท้ายนะเลยก็ไปญัตติเป็นพระจีนญัตติพระจีนเราก็ทำบัตรทำบัตรเป็นบัตรประชาชนของไทยแล้วซื้อใบสุทธิจีนนะประชาชนเป็นนายเราไปยื่น สิบห้านาทีนั้นนะพาสปอร์ตออกมาละอ่าแล้วก็ใช้พาสปอร์ตเป็นมิสเตอร์ เอ็ม อาร์ หรือว่าบัตรประชาชนเป็นนายมันก็เลยไม่มีปัญหาเราไม่ต้องไปผ่านเถรสมาคมไม่ต้องเข้าไปเถรสมาไม่ต้องให้อันนี้เราแค่
ไม่แดงทำไมกัน
อาตมาพาสปอร์ตใช้ทั้งหมดเนี่ยประมาณเกือบสิบเล่มเลยนะ ตั้งแต่อายุสิบห้า
ต้องผ่านสำนักพุทธด้วย
อ่าใช่อ่า
แล้วก็ต้องไปผ่านที่วัดอะไร
ใช่นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อตอนตอนนี้พาสปอร์ตของอาจารย์เป็นมิสเตอร์ใช่ไหม
ก็มิสเตอร์เทมิสเตอร์อ่า เวลาออกไปมาก็แต่งชุดตัวนี้แหละอ่าแต่มาก็เป็นพระจีนอ่ามีใบสุทธิจีนอ่ะแต่มาไม่ได้เป็นพระไทยอ่ะ
อาจารย์ไม่ได้ใส่ชุดอย่างนี้เหรอตอนออกไป
อะ
ไปอย่างเงี้ย
ก็ก็ก็แต่งชุดอย่างนี้แหละอ่าแล้วพาสปอร์ตก็แต่งชุดอย่างนี้ไปอ่าแต่บางทีก็แต่งชุดแต่ข้างในไปไม่ได้ข้างนอกไม่ได้ไปเขาก็ไม่ได้ถาม
อาอาอาจารย์มีชุดสีเทาไหมชุดแบบเหมือนเส้าหลินน่ะสีเทา
มีมีจะเอาสีแล้วก็มีหมดแต่บางทีสีเทาแต่มาไม่ค่อยถูกโฉลกสีเทาสีฟ้า
อ๋อ อ๋อเหรอฮะอ๋อ
เพราะว่าอาตมาเป็นไฟไงอาตมาเป็นธาตุน้ำ
อ๋อ
อาตมาจะชอบใส่สีทึบๆหน่อยสีแดงสีเนี่ยสีทองยังไม่ค่อยเท่าไหร่บางทีไม่ค่อยชอบอ่า
อาจารย์เป็นธาตุน้ำเหรอคะ
ไฟไฟไฟ
ไฟ
ไฟไฟมันร้อนอาตมาชอบใส่สีเขียว
ไฟต้นไฟกลางหรือไฟปลาย
นะไม่รู้อะ <laughs> ไฟไฟน่าจะไฟแรงอยู่นะเออเพราะว่าถ้าถ้ามันโมโหขึ้นมาก็ฟูบเลยถ้าไม่โมโห
ของอาจารย์ เดือนเกิดน่าจะเป็นไฟกลาง
อืม อ่ะโอเคต่อไปเรามาเข้าเรื่องอ่าวิญญาณนกละเนาะเราเข้าใจแล้วอย่างตอนนี้อ่าวิญญาณนกนี่ทำไมถึงชื่อว่าวิญญาณนก เพราะอะไร อ่าเดี๋ยว
อยากรู้เนี่ยวิญญาณนกคืออะไร
เป็นยังไงวิญญาณนกเราเรียนรหัสชีวิตจบไปแล้วโอ้โหยังไม่เข้าใจเลย ยังไม่รู้จะเปลี่ยนแปลงยังไงแล้วจะเอาเอาตัวเลขเนี่ยไปปรับปรุงแก้ไขตัวเรายังไงอ่าเรามาดูเนี่ยวิญญาณนกเนี่ยแล้วเป้าหมายอยากกับเหมือนกับว่าเราจะฝึกฝนอะไรหรือว่าอะไรเป้าหมายของ ชีวิตที่เราจะต้องการในเกิดมาในชาติเนี่ยเราจะ เป็นยังไง โอเคเดี๋ยวจะมาเข้าไปปิดเปิดใหม่